สำหรับข้อที่ 5 นะครับ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับ VYVO Technology Make Money ซึ่งเป็นคอนเซปต์แพลตฟอร์มในการสร้างรายได้ด้วยนวัตกรรมทางเทคโนโลยีของ VYVO VYVO SmartPlan เป็นแผนการจ่ายผลตอบแทนที่มีหลากหลายช่องทางในการสร้างรายได้กับธุรกิจที่นี่ การเริ่มต้นเป็น member กับที่นี่ทำได้ง่ายมากๆครับ เพราะคุณสามารถสมัครฟรีผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และคุณสามารถทำธุรกรรมต่างๆ หรือขยายธุรกิจได้ทุกที่ทั่วโลกผ่านเว็บไซต์ www.vivo.com หลังจากที่คุณสมัครเป็น member เข้ามาแล้ว คุณสามารถเข้าร่วมธุรกิจกับ VYVO เพื่อสร้างรายได้ได้ง่ายๆครับ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกหลังจากที่คุณสมัครเป็น member เข้ามา คุณเพียงเลือกซื้อแพ็กเกจสินค้าครับ เลือกรายการใดก็ได้ เมื่อคุณซื้อครบ 300 SV คุณจะเป็นตำแหน่ง partner ทันที เมื่อซื้อครบ 600 SV คุณจะเป็นตำแหน่งนะครับ Master ทันที และเมื่อซื้อครบ 1,000 SV คุณจะกลายเป็นตำแหน่ง Master Pro ทันทีครับและหลังจากที่คุณทำ step ที่ 1 เสร็จแล้ว คุณก็ทำ step ในส่วนที่ 2 ก็คือการแนะนำคนเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับคุณ ฝั่งซ้าย 1 คน ฝั่งขวา 1 คน แต่ละคนที่คุณแนะนำเข้ามาเนี่ย ก็คือซื้อสินค้าเพื่อเป็นแพ็กเกจตั้งแต่ partner ขึ้นไป คุณก็จะกลายเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า TB หรือว่า Team Builder นั่นเอง และถ้าคุณนะครับได้พัฒนาหรือช่วยให้คนที่คุณแนะนำตรงในฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ฝั่งละ 1 คนเนี่ยได้กลายเป็นตำแหน่ง TB คุณก็จะเลื่อนระดับตัวเองครับเป็นตำแหน่ง TD หรือว่า Team Developer ทันที และเมื่อคุณเป็น Team Developer คุณจะมีโอกาสรับรายได้ครบทุกช่องทางกับ VYVO ทันที เมื่อคุณทำในส่วนของการเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะมีโอกาสรับผลตอบแทนทั้งหมด 10 ช่องทางจาก 7 โบนัสคอมมิชชั่น และ 3 รางวัลสุดพิเศษของบริษัท VYVO โดยการคำนวณโบนัสการจ่ายคอมมิชชั่น VYVO จะคำนวณแล้วก็จ่ายโบนัสเป็นรายสัปดาห์ครับ โดยจะปิดรอบทุกวันอาทิตย์ และโอนจ่ายคอมมิชชั่นให้คุณทุกๆวันพฤหัสบดี โดยรายได้ทั้ง 10 ช่องทางนั้นมีอะไรบ้าง เราลองไปดูแต่ละข้อกันเลยครับ สำหรับข้อแรกนะครับเป็นโบนัสค่าแนะนำทุกๆ ครั้งนะครับที่คนที่คุณแนะนำตรงมีการซื้อสินค้า คุณจะมีโอกาสได้รับ 10% นะครับจากยอดซื้อนั่นทันที ตัวอย่างถ้าคุณแนะนำคนเข้ามาร่วมธุรกิจกับคุณ และคนที่คุณแนะนำเข้ามาเนี่ยเขาเลือกซื้อสินค้าเป็น VYVO Watch Lite นะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้รับค่าแนะนำอยู่ที่ 525 บาท ถ้าเกิดว่าคนที่คุณแนะนำเข้ามาเนี่ยเขาซื้อแพ็กเกจ partner คุณก็จะมีโอกาสได้รับค่าแนะนำอยู่ที่ประมาณ 1,085 บาท หรือคนที่คุณแนะนำตรงเข้ามาเนี่ยเขาเปิดแพ็กเกจเป็น Master Pro คุณก็จะมีโอกาสรับค่าแนะนำอยู่ที่ 3,600 กับ 5 บาทเลยทีเดียว ในโบนัสข้อนี้ยิ่งคุณแนะนำคนเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับคุณเยอะ และคนที่มาร่วมธุรกิจกับคุณเนี่ยซื้อสินค้าเยอะ คุณก็มีโอกาสรับโบนัสข้อนี้ได้เยอะเช่นเดียวกัน โบนัสข้อที่2นะครับคือโบนัสทีม balance เมื่อคุณมีคะแนน balance ฝั่งซ้าย 300 SV ฝั่งขวา 300 SV คุณจะได้เท่ากับทั้งหมด 1 cycle ซึ่ง 1 cycle ของบริษัท VYVO หากคุณเป็นตำแหน่ง partner คุณจะรับอยู่ที่ 10 เหรียญ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตำแหน่ง Master หรือ Master Pro คุณจะรับสูงสุดที่ 20 เหรียญต่อ 1 cycle ทันที เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันนะครับ เมื่อคุณสมัครเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับ VYVO และคุณก็เริ่มสร้างทีมในฝั่งซ้ายฝั่งขวาของคุณ และทีมในฝั่งซ้ายฝั่งขวาของคุณเนี่ยก็เริ่มสร้างทีมจนเติบโตตามรูปแบบโครงสร้างนี้ และองค์กรของคุณก็เริ่มขยายและก็เติบโตไปเรื่อยๆ เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณครับถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยนะครับสร้างทีมจนเติบโตในฝั่งซ้ายคุณมีคนในองค์กรประมาณ 900 คน ที่สมัครพร้อมกับซื้อแพ็กเกจ Master Pro ดังนั้นนะครับก็จะมี 900 คนคูณ 1,000 SV เพราะว่าแพ็กเกจ Master Pro นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด 1,000 SV ด้วยกัน ดังนั้นฝั่งซ้ายคุณจะมีคะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ 900,000 SV ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่ามี 900 คนที่สมัครเปิดแพ็กเกจ Master Pro ก็เอา 900 คูณ 1,000 SV ก็จะเท่ากับ 900,000 SV เช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณมี 900,000 SV ฝั่งซ้ายมี 900,000 SV ในฝั่งขวา โบนัสการคำนวณที่คุณจะได้โบนัสทีม balance ก็คือเอา 300 SV มาหารฝั่งอ่อนของคุณเลยนะครับ ที่ 900,000 SV ก็จะเท่ากับ 3,000 cycle ซึ่ง 3,000 cycle เนี่ยก็มาคูณที่ 20 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตำแหน่ง Master หรือ Master Pro นั่นเอง คุณก็จะได้รับอยู่ที่ 60,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง 60,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเราก็มาคูณที่ 35 บาท 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ บริษัท VYVO การันตีที่ 35 บาท ดังนั้นคุณจะมีโอกาสรับโบนัสรวมทั้งหมด 2,100,000 บาททันที และถ้าทำตามโครงสร้างนี้นะครับ คุณทำสำเร็จเพียงแค่ 10% คุณก็จะมีโอกาสรับโบนัสอยู่ที่ 210,000 บาททันที ข้อที่ 3 นะครับ เป็นโบนัส Money Box เมื่อคุณมีคะแนน balance ฝั่งซ้าย 300 SV ฝั่งขวา 300 SV นะครับ คุณก็จะได้เท่ากับ 1 cycle เช่นเดียวกัน 1 cycle ของโบนัส Money Box คุณจะได้รับ 1 เหรียญ โดย 1 เหรียญนี้จะถูกสะสมเอาไว้จนครบ 1 ปีครับของการทำธุรกิจกับ VYVO และคุณจึงจะสามารถถอนโบนัสข้อนี้ได้ เราลองมาดูตัวอย่างครับ ถ้าคุณได้เริ่มสร้างทีมและทีมของคุณก็เติบโต และคุณก็มีโอกาสรับโบนัสจากทีม balance มากเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะมีโอกาสรับโบนัสจาก Money Box มากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกัน ตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมในฝั่งซ้ายคุณมี 900,000 SV ฝั่งขวาของคุณมี 900,000 SV คุณก็เอา 300 SV มาหาร 900,000 SV ในฝั่งอ่อนของคุณก็จะเท่ากับ 3,000 cycle ก็เอา 3,000 cycle เนี่ยมาคูณ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐคุณก็จะได้เท่ากับ 3,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็เอา 3,000 เหรียญมาคูณ 35 บาท คุณก็จะมีโอกาสรับโบนัส Money Box ทันที 100,000 กับ 5,000 บาททันทีเลย ดังนั้นโบนัส Money Box ตรงนี้จะถูกเก็บรวบรวมและสะสมให้คุณ และเมื่อคุณทำธุรกิจจนครบ 1 ปี คุณจึงเบิกโบนัสข้อนี้ได้ สำหรับข้อที่ 4 คือโบนัส matching เมื่อคุณได้ช่วยทีมของคุณให้มีรายได้ที่เกิดจากโบนัสทีม balance เท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสรับ matching ตามตำแหน่งของคุณเลยครับ โดยได้รับ 1-10% สูงสุดที่ 10 ชั้นเลยทีเดียว ทีนี้เราลองมาดูนะครับตามโครงสร้าง ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มสร้างทีมของคุณจนเติบโตมากขึ้นมากขึ้นจากชั้นที่ 1 เป็นชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ไปเรื่อยๆ คุณจะมีโอกาสรับ matching นะครับ ชั้นที่ 1 ชั้นที่2เนี่ยคุณจะรับอยู่ที่ 10% ชั้นที่ 3 ไปจนถึงชั้นที่ 7 คุณจะรับโบนัส matching อยู่ที่ 5% และชั้นที่ 8 ไปจนถึงชั้นที่ 10 คุณจะรับโบนัส matching อยู่ที่ 1% ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างครับ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างทีมจนเติบโต จนทีมในองค์กรของคุณในชั้นที่ 1 และก็ชั้นที่ 2 รับรายได้จากทีม balance รวมกันทั้งหมดประมาณ 500,000 บาท คุณก็เอา 10% มาคูณเลยครับ คุณก็จะได้รับอยู่ที่ 50,000 บาท แต่ถ้าสมาชิกของคุณในชั้นที่ 3 ไปจนถึงชั้นที่ 7 จะมีกี่คนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเขาได้รับรายได้จากทีม balance รวมกันประมาณ 500,000 บาทเช่นเดียวกันเนี่ย คุณได้รับอยู่ที่ 5% ก็เอา 5% มาคูณ ก็จะได้รับอยู่ที่ 25,000 บาททันที ถ้าเกิดว่าสมาชิกในชั้นที่ 8 ไปจนถึงชั้นที่ 10 มีรายได้จากทีม balance มากเท่าไหร่นะครับ รวมกันประมาณ 500,000 บาท คุณก็เอา 1% มาคูณครับ คุณก็จะมีโอกาสได้รับเพิ่มอีก 5,000 บาทนั่นเอง ถ้ารวมจากองค์กรตั้งแต่ชั้นที่ 1 ไปจนถึงชั้นที่ 10 เนี่ย คุณก็จะมีโอกาสรับ Matching Bonus นะครับ รวมกันประมาณ 80,000 บาทตามตัวอย่างนี้ ข้อที่ 5 เป็นโบนัสจาก VYVO Pay ทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายผ่าน VYVO Pay ในองค์กรของคุณ คุณจะมีคะแนนเกิดขึ้นนะที่จะเอามาคำนวณโบนัสให้กับคุณ 10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐที่เป็นการใช้จ่ายผ่าน VYVO Pay จะเกิด 1 SV ที่เป็นคะแนนขึ้นในองค์กรให้กับคุณ การใช้จ่ายผ่าน VYVO Pay 1 ครั้งอย่างที่เราเกริ่นไปแล้วก็คือขั้นต่ำ 10 เหรียญเนี่ยก็จะเกิด 1 SV ในองค์กร ดังนั้นถ้าคนในองค์กรของคุณนะครับจะมีกี่คนก็แล้วแต่เขาเลือกซื้อสินค้าเขาไปใช้จ่ายผ่าน VYVO Pay จะซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าในร้านค้า หรือซื้อสินค้าจาก VYVO 100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนหรือเดือนละประมาณ 3,500 บาท คุณก็จะได้ 10 SV เกิดขึ้นในองค์กร เราลองมาดูตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณนะมีคนในองค์กรของคุณเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และคนในองค์กรของคุณเนี่ยก็มีการใช้จ่ายผ่าน VYVO Pay เดือนละประมาณ 100 เหรียญต่อเดือน นั้นแต่ละคนก็จะมี 10 SV เกิดขึ้นในองค์กร เราลองมาดูตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณมีคนในองค์กรในฝั่งซ้ายประมาณ 900 คน ที่ใช้จ่ายผ่าน VYVO Pay เดือนละประมาณ 100 เหรียญ ก็คือเกิด 10 SV ต่อคนขึ้นมาในองค์กร ดังนั้นฝั่งซ้ายคุณก็จะมี 9,000 SV และฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณมีคนที่ 900 คนและใช้จ่ายผ่าน VYVO Pay คนละ 100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐก็จะเกิด 10 SV เกิดขึ้น ก็เอา 900 คนมาคูณ 10 SV ก็เท่ากับ 9,000 SV การคำนวณโบนัส VYVO Pay นะครับ ก็คำนวณเหมือนโบนัสทีม Balance ทุกประการเลย ก็คือเอา 9,000 SV ที่เกิดขึ้นมาหาร 300 SV ในฝั่งอ่อน จะเท่ากับ 30 cycle 1 cycle ก็จะเท่ากับ 20 เหรียญ 30 cycle ก็จะเท่ากับ 600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง 600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเมื่อคูณ 35 บาทไป คุณก็จะมีโอกาสได้รับโบนัส VYVO Pay อยู่ที่ 21,000 บาททันที ข้อที่ 6 คือโบนัสจาก VYVO Token โดยทุกๆวันที่คุณสวมใส่ VYVO Smart Watch ตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับ VYVO Token เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว และเมื่อคนในองค์กรของคุณได้รับ VYVO Token ถ้าหากคุณเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Master Pro คุณจะมีโอกาสรับโทเค็นที่เกิดขึ้นในองค์กรของคุณด้วย เรามาดูตัวอย่างครับ1โทเค็นที่เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน 0.5 โทเค็นเนี่ยนะครับจะเอามาให้กับผู้ที่สวมใส่ Smart Watch ก็คือได้ส่วนตัวไป 0.5 โทเค็นอีก 0.5 โทเค็นนั้นนะครับจะเอามาคำนวณขึ้นภายในองค์กรให้กับคุณนั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันบ้างครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้เริ่มสร้างทีมสร้างองค์กรจนเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ และคุณมีทีมในฝั่งซ้าย 900 คนที่สวมใส่ VYVO Smart Watch 900 คนแต่ละวันเนี่ยก็จะเกิด 1 โทเค็น 1 โทเค็นขึ้นแต่ละคน 0.5 โทเค็นจะเอาจ่ายให้ส่วนตัวสำหรับคนที่สวมใส่ อีก 0.5 โทเค็นก็จะมาคำนวณในองค์กร ดังนั้น 900 คนก็จะมี 0.5 โทเค็นที่เกิดขึ้น ก็จะเท่ากับฝั่งซ้ายคุณจะมีอยู่ทั้งหมด 450 โทเค็นฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันครับ หากมี 900 คนที่สวมใส่ VYVO Smart Watch ก็เอา 900 มาคูณ 0.5 โทเค็นก็จะเท่ากับ 450 โทเค็น การคำนวณโบนัส VYVO Token ก็คือเอา 450 โทเค็นในฝั่งอ่อน เอามาคูณ 20% ก็จะเท่ากับ 90 โทเค็น 1 โทเค็นตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 0.7 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้น 90 โทเค็นคุณก็จะได้รับอยู่ที่ 63 เหรียญ เมื่อเอา 63 เหรียญมาคูณ 35 บาท คุณก็จะได้ 2,200 กับ 5 บาทต่อวัน เพราะว่าโทเค็นเนี่ยเกิดขึ้นต่อวันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าต่อเดือนเนี่ยครับก็เอา 30 คูณเข้าไป คุณก็จะมีโอกาสรับโบนัส VYVO Token อยู่ที่ 66,000 กับ 150 บาทเลยทีเดียว โบนัสข้อที่ 7 นะครับ เป็นโบนัสพัฒนาธุรกิจ เมื่อคุณดำรงตำแหน่ง Diamond อย่างต่อเนื่อง 4 รอบคำนวณ คุณจะมีโอกาสรับโบนัสพัฒนาธุรกิจสูงสุดที่ 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 35,000 บาท โดยเงื่อนไขการรับโบนัสข้อนี้ครับ คือเมื่อคุณดำรงตำแหน่ง Diamond อย่างต่อเนื่อง 4 รอบคำนวณแล้วเนี่ย คุณสามารถรวบรวมบิลค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นบิลนะครับ ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะครับ ค่าน้ำมัน บิลค่าตั๋วเดินทางต่างๆ คุณสามารถเอามาเบิกได้หมดเลยครับ โดยเบิกได้สูงสุดที่ 35,000 บาทต่อเดือน ข้อที่ 8 คือรางวัลประกาศเกียรติคุณ สะสมคะแนนในการขึ้นตำแหน่งประกาศเกียรติคุณได้ 4 รอบคำนวณ เมื่อประสบความสำเร็จตำแหน่งใดแล้วนะครับ ก็จะดำรงตำแหน่งนั้นตลอดไป สำหรับการขึ้นตำแหน่งประกาศเกียรติคุณ เราจะนับคะแนนที่เกิดขึ้นในฝั่งอ่อนของคุณรวมกัน 4 รอบคำนวณ หากครบ 300 SV คุณก็จะเป็นตำแหน่ง Silver หากครบ 5,000 SV คุณก็จะเป็นตำแหน่ง Gold หรือถ้าหากครบ 25,000 SV คุณก็จะเป็นตำแหน่ง Diamond หากครบ 150,000 SV คุณก็จะเป็นตำแหน่ง President ดังนั้นเมื่อคนในองค์กรคุณเริ่มเติบโต คุณเริ่มมียอดในองค์กรเติบโตมากขึ้น คุณก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ VYVO มากขึ้นเช่นเดียวกันสำหรับโบนัสข้อที่ 9 นะครับ คือรางวัลท่องเที่ยวสุดพิเศษ พบกับทริปท่องเที่ยวทั่วโลกสุด Exclusive เมื่อคุณผ่านเงื่อนไข คุณจะได้สิทธิ์ท่องเที่ยวแบบ Super VIP แบบ Exclusive ของ VYVO ทันที โดยในปีที่ผ่านมาครับ VYVO ได้จัดทริปท่องเที่ยวสุด Exclusive กินฟรีเที่ยวฟรีที่พักฟรี 4 คืน 5 วัน และมีผู้ผ่านคุณสมบัติท่องเที่ยวจากทั่วโลกกว่า 200 ชีวิตเลยทีเดียว สำหรับข้อที่ 10 นะครับ คือรางวัล Millionaire Club เมื่อคุณประสบความสำเร็จในตำแหน่ง President Millionaire ขึ้นไป คุณจะได้เข้าร่วม Millionaire Club และได้รับรางวัลสุดพิเศษมากมายเลยทีเดียว และนี่คือตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จและอยู่ใน Millionaire Club ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมี Millionaire Club เกิดขึ้นหลายคนมาก นี่คือตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลสุดพิเศษในงานเปิดตัว VYVO ที่ประเทศญี่ปุ่นในปีที่ผ่านมา อย่างตัวอย่างคุณมิชิฮิโร่นะครับและคุณคาซุยะประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Double President Millionaire ได้รับรางวัลเป็นรถ Ferrari คุณมามิโกะประสบความสำเร็จในตำแหน่ง President Millionaire นะครับก็ได้รับรางวัลเป็นรถ Audi และคุณยูอิและซาโตชิเนี่ยประสบความสำเร็จในตำแหน่ง President Millionaire เขาก็ได้รับรางวัลเป็นรถเบนซ์ด้วยนะครับและนี่คือตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลสุดพิเศษจาก Millionaire ครับ และสำหรับการรักษาสิทธิ์รายเดือนเพื่อคงสภาพการเป็น member และรับรายได้จาก VYVO นั้นสามารถทำได้ง่ายๆ แบบแรกนะครับก็คือ Oracle Membership คุณจะได้รับโบนัสครบทุกข้อ และได้รับผลรายงานจาก Oracle AI ที่รายงานผลให้คุณทุกๆเดือน แบบที่ 2 นะครับคือ Nutra Member นอกจากคุณจะได้ผลรายงานจาก Oracle AI แล้ว คุณยังจะได้รับอาหารเสริมสูตรพิเศษที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อคุณและส่งตรงถึงที่บ้านให้กับคุณเลย และแบบที่ 3 ก็คือ Sugar Buster Membership นอกจากคุณจะได้ผลรายงานสุขภาพจาก Oracle AI แล้ว คุณจะได้ Sugar Buster ขนาด 62 ซอง ที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพของคุณเป็นตัวช่วยในการจัดการกับน้ำตาล และก็ควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี และนี่คือทั้งหมดของแผนการจ่ายผลตอบแทนของธุรกิจ VYVO ครับ มาถึงข้อที่ 6 แล้วนะครับ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นบนเส้นทางของ VYVO Technology Make Money แล้วหรือยัง หากคุณพร้อมแล้วนี่คือรูปแบบการเข้าร่วมธุรกิจกับ VYVO แพลตฟอร์มธุรกิจที่เริ่มต้นได้ง่ายๆ และทำได้ทุกที่ทุกเวลา สำหรับการเข้าร่วมธุรกิจกับ VYVO นั้นนะครับ คุณมี 4 หุ้นส่วนที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่สำคัญอย่างยิ่งเลย โดยหุ้นส่วนแรกนะครับก็คือบริษัท VYVO บริษัท VYVO จะทำหน้าที่ในการผลิตสินค้าพัฒนาสินค้า จัดทำบัญชีจ่ายคอมมิชชั่นทำสต็อกสินค้า จัดส่งสินค้า รับประกันสินค้าให้กับคุณ คือทำทุกอย่างให้กับคุณมากกว่า 95% นอกจากนั้นคุณยังมีหุ้นส่วนที่2นะครับก็คือ VYVO Smart Academy เป็นเหมือนโรงเรียนสอนธุรกิจ ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และก็เครื่องมือทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ ที่จะช่วยสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น และหุ้นส่วนที่ 3 ก็คือทีมผู้นำของ VYVO คือกลุ่มผู้นำที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ที่พร้อมให้คำปรึกษาและทำงานร่วมกันเป็นทีมกับคุณ และหุ้นส่วนสุดท้ายนะครับก็คือตัวคุณเอง หากคุณพร้อมคุณเพียงสมัครเข้าร่วมธุรกิจกับ VYVO เรียนรู้วิธีการทำงานและการใช้เครื่องมือต่างๆใน VYVO Smart Academy และลงมือทำงานร่วมกับทีมผู้นำของคุณ คุณก็สำเร็จในธุรกิจนี้ได้ในธุรกิจนี้ครับ หากคุณสมัครเข้ามาแล้วสมัครจริง เรียนจริง ทำจริง คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้จริงๆในธุรกิจนี้ สำหรับ VYVO Smart Academy เป็นศูนย์กลางแหล่งเรียนรู้และก็เครื่องมือที่สำคัญในการทำธุรกิจ VYVO ที่บริษัท VYVO ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนให้คุณทำธุรกิจแบบมืออาชีพ และประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างมั่นคงนั่นเอง ใน VYVO Smart Academy มีอยู่ทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกก็คือ Smart Tool นะ ศูนย์รวมเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเอกสารวิดีโอสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือสนับสนุนในการทำธุรกิจให้กับคุณ เพื่อให้คุณทำงานได้ง่ายมากขึ้น เรามีสื่อเอกสารทั้งระบบออนไลน์และก็ออฟไลน์ให้กับคุณ อีกส่วนหนึ่งครับที่อยู่ใน VYVO Smart Academy ก็คือ Smart Function Smart Function เป็นคอร์สเพื่อการเรียนรู้จากวิทยากรและเทรนเนอร์มืออาชีพ ที่พร้อมให้ความรู้ทั้งวิธีคิดและวิธีการที่ถูกต้องให้กับคุณนะครับ ผ่านงานประชุมผ่านงานฟังก์ชันต่างๆที่บริษัทจัดขึ้น รวมถึงห้องประชุมออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยทีเดียว ในธุรกิจ VYVO ยิ่งคุณช่วยให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ที่มากขึ้น รูปแบบธุรกิจนี้นะครับ คือการส่งต่อการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ยิ่งคุณได้แบ่งปันนะครับ ยิ่งคุณได้ส่งต่อเยอะขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นในธุรกิจนี้ และผมขอสรุปการเริ่มต้น 4 ขั้นตอนในธุรกิจ VYVO ให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือคุณสามารถสมัครเป็น member ได้ฟรีนะครับ ไม่มีการต่ออายุรายปี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และหลังจากที่คุณสมัครฟรีเข้ามาแล้วเนี่ย คุณสามารถสะสมยอดส่วนตัวได้ภายใน 30 วัน เพื่อพัฒนาตำแหน่งตัวเองเป็น partner เป็น master และก็ Master Pro นั่นเอง และหลังจากนั้นคุณเพียงแนะนำคนเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับคุณอย่างน้อย 2 คน ฝั่งซ้าย 1 คน ฝั่งขวา 1 คนนะครับ ที่เป็นตำแหน่งตั้งแต่ partner ขึ้นไป และ step สุดท้าย step ที่ 4 นะครับ ก็คือสอนเพื่อน 2 คนของคุณเนี่ยให้ทำทุกอย่างเหมือนกันกับคุณ คุณก็จะกลายเป็นตำแหน่ง TD หรือว่า Team Developer ทันที แต่นี่คือ 4 ขั้นตอนการเริ่มต้นทำธุรกิจกับ VYVO นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับบริษัท VYVO มีแพ็กเกจสุดคุ้มมาให้คุณเลือกอย่างมากมาย แพ็กเกจแรกเป็นโปรโมชั่นสำหรับ member ก็คือสมาชิกทุกคนเนี่ยสามารถเลือกซื้อแพ็กเกจเหล่านี้ได้เลย โดยเมื่อคุณสั่งซื้อ Smart Watch ไม่ว่าจะเป็นตัว Lite หรือว่า Vista Plus ก็แล้วแต่คุณจะได้รับ Oracle Membership ฟรีในเดือนแรกทันที และเมื่อคุณเพิ่มเงินอีกเพียงนะประมาณ 1,900 ถึง 2,000 บาท คุณก็จะมีโอกาสได้รับ Nutra Pack เป็นอาหารเสริมสูตรเฉพาะสำหรับคุณที่สามารถทานได้ 1 เดือน แพ็กเกจต่อมานะครับเป็นแพ็กเกจสำหรับ partner เมื่อคุณซื้อ Smart Watch คู่กับ Lexila จะมีโอกาสได้รับส่วนลดเพิ่มจากราคาปกติไปอีกถึง 10% และคุณจะกลายเป็นตำแหน่ง partner ทันที และเมื่อคุณเพิ่มเงินอีกประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับคุณก็จะมีโอกาสนะครับได้รับ Nutra Pack เพิ่มเข้ามาอีกทันทีเช่นเดียวกัน และแพ็กเกจสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจสำหรับการเป็นตำแหน่ง Master และก็ Master Pro โดยเมื่อคุณนะครับเลือกซื้อแพ็กเกจนี้คุณจะได้รับ VYVO Smart Watch ทั้งหมด 4 เรือน แล้วก็ Lexila 1 เครื่อง หากคุณเลือก Smart Watch เป็น Lite คุณจะเป็นตำแหน่ง Master แต่ถ้าเกิดว่าทั้ง 4 เรือนของคุณเนี่ยเป็น Vista Plus คุณจะเป็นตำแหน่ง Master Pro ทันที และเช่นเดียวกันครับ ถ้าหากคุณต้องการ Nutra Pack 4 กล่อง คุณก็สามารถเลือกซื้อแพ็กเกจนี้ที่มีในส่วนของ Nutra Membership ควบคู่ให้กับคุณได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเป็นตำแหน่งสูงสุดในการรับรายได้กับ VYVO ก็คือ Master Pro คุณเพียงแต่เลือกซื้อนะครับแพ็กเกจที่เป็นนะครับ VYVO Vista Plus 4 เรือนบวก Lexila คุณก็จะมีโอกาสเป็นตำแหน่ง Master Pro กับ VYVO ทันที การเริ่มต้นคือกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จในธุรกิจ VYVO หากคุณเริ่มต้นตอนนี้ คนนะครับที่ตามมาทีหลังคุณเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็น downline คุณ และคะแนนที่เกิดขึ้นก็จะถูกสะสมไว้ให้กับคุณ แต่ถ้าหากคุณนะครับให้คนอื่นเริ่มธุรกิจไปก่อน แล้วคุณค่อยมาเริ่มทีหลัง คุณก็จะเป็น downline ของพวกเขา และคะแนนที่เกิดขึ้นก่อนหน้าก็จะไม่ได้สะสมให้กับคุณ ดังนั้นในธุรกิจนี้การเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว การตัดสินใจก่อน การได้ทำธุรกิจก่อนเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ก่อน ดังนั้นนะครับการตัดสินใจเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคุณเลยทีเดียว คำถามก็คือ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นและมุ่งไปสู่ความสำเร็จในโลกแห่งเทคโนโลยีไปพร้อมกับ VYVO แล้วหรือยัง หากคุณพร้อมยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว VYVO เมื่อคุณเลือกสิ่งที่ใช่ คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณชอบอย่างแน่นอน สวัสดีครับ